สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ แปดสิบหก นะครับข้อ แปดถึงสิบสาม ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความมั่นใจในฤทธานุภาพของพระเจ้าในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดท่านดาวิดได้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงตอบคำวิงวอนของท่านเพราะท่านถ่อมใจลงต่อพระเจ้ายอมรับว่าตัวเองลำบากยากจนและท่านได้ขอพระเจ้าตามความประเสริฐความรักของพระเจ้าและวันนี้ท่านได้มั่นใจต่อไปในถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าครับผมอยากจะอ่านเพียงบางข้อนะครับบอกว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์และไม่มีกิจการใดเหมือนพระราชกิจของพระองค์ข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าบรรดาประชาชาติที่พระองค์ทรงสร้างจะมากราบลงต่อพระองค์และจะเทิดทูนพระนามของพระองค์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงกระทำการอัศจรรย์พระองค์แต่องค์เดียวทรงเป็นพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระองค์ข้อสิบสามบอกว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งพระองค์จะทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพระองค์จากที่ลึกของแดนผู้ตายตอนนี้ได้พูดถึงความมั่นใจในฤทธานุภาพของพระเจ้าเราจะเห็นตรงนี้สองประการด้วยกันครับอันที่หนึ่งก็คือเขามั่นใจว่าไม่มีพระใดเปรียบเทียบพระเจ้าได้ในข้อที่แปด นะฮะท่านได้บอกว่าท่านขอยกย่องพระเจ้าเพราะว่าไม่มีพระใดเหมือนพระองค์แน่นอนครับพระเหล่านั้นก็อาจทำอัศจรรย์ทำนู่นนี่นั่นได้มากมายเหมือนกันแต่ไม่มีใครเหมือนพระเจ้าที่เที่ยงแท้นี้ ดูจากอะไรครับดูจากราชกิจของพระองค์ราชกิจของพระองค์เป็นพระราชกิจที่สัตย์ซื่อยุติธรรมเป็นพระราชกิจที่เต็มไปด้วยความงดงามดังนั้นเองท่านเห็นจากราชกิจของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตว่าเรามองย้อนกลับในชีวิตของเราเราจะเห็นราชกิจของพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำมากมายในชีวิตของเราเราจึงมั่นใจในฤทธานุภาพของพระเจ้าเพราะเรามั่นใจว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำราชกิจของพระองค์ล้วนออกมายิ่งใหญ่ทั้งสิ้นนะครับข้อที่เก้าบอกว่าท่านมั่นใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สูงสุดนะครับและท่านมั่นใจว่าต่อไปคนจำนวนมากมายจะมารู้จักพระเจ้าแล้วก็กราบลงต่อพระองค์เราเองเป็นแบบนั้นไหมครับเรามั่นใจอย่างนั้นไหมว่าสักวันหนึ่งคนจำนวนมากมายจะมารู้จักพระเจ้าหรือเรายังรู้สึกหงอยๆอยู่ว่าเมื่อไหร่คนจะมาหาพระเจ้าแต่เราต้องมั่นใจครับว่าพระเจ้าดีพระเจ้าประเสริฐและพระองค์จะทรงนำคนเหล่านั้นมารู้จักพระองค์ข้อที่สิบครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ใหญ่ยิ่งและทรงทำอัศจรรย์พระคัมภีร์ในตรงนี้ได้พูดถึงว่ามีพระมากมายแต่มีพระเจ้าองค์เดียวที่ทำอัศจรรย์อยู่เสมอนะครับพระอื่นอาจจะทำอัศจรรย์บ้างแต่เพราะเขาไม่ใช่พระเจ้าเขาจึงทำได้บ้างแต่พระเจ้าทำได้เสมออันที่สองปรารถนาจะกระทำตามวิถีของพระเจ้าเมื่อเขารู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดก็มีความปรารถนาจะทำตามคำของพระเจ้าในจุดนี้คนที่มั่นใจในฤทธานุภาพของพระเจ้าแต่ไม่ทำตามคำของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์มากครับ ซาตานก็รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และมันเองก็เชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ มันเคยมากราบลงต่อพระองค์ตัวสั่นทีเดียวครับเพราะอะไรครับเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แต่มันไม่ได้ทำตามครับตรงกันข้ามดาวิดตรงนี้เมื่อรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เขาได้บอกว่าขอสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินไปตามความจริง พูดไว้อย่างน่าฟังว่าคนที่บอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ก็พยายามทำตามคำของพระองค์ และไม่ใช่แค่ทำตามคำของพระองค์เท่านั้นยังขอพระเจ้าว่าขอสำรวมใจของข้าพระองค์เพื่อจะยำเกรงพระองค์ท่านรู้ดีว่าท่านเองอาจจะหลงผิดจากทางพระเจ้าไปอาจจะเบี่ยงเบนไปตามใจของตัวเองได้ง่ายท่านจึงขอพระเจ้าสำรวมใจของท่านให้ยำเกรงพระเจ้า ในข้อ สิบสอง สิบสาม ท่านได้กล่าวเป็นคำสรุปบอกว่าพระเจ้า ที่เขาเชื่อเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ขอโมทนาพระคุณของพระองค์และความรักของพระเจ้านั้นที่มีต่อเขานั้นมีมากมายฉุดเขาขึ้นจากแดนผู้ตายหมายความว่าความรักของพระองค์นั้นช่วยเหลือท่านจากสภาพที่ย่ำแย่จะถึงจะตายได้ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับเราเป็นมากกว่าดาวิดตรงที่ว่าดาวิดรู้จักพระเจ้าเพียงแค่ในมุมมองของคนในโลกพระคัมภีร์เดิมแต่สำหรับเรามีมุมมองโลกพระคัมภีร์ใหม่เราเข้าใจเรื่องของนิรันดรเราเข้าใจเรื่องของการทรงไถ่ดังนั้นเอง ความปรารถนาจะมีชีวิตทำตามพระทัยของพระเจ้าของเราน่าจะมากกว่าดาวิดดังนั้นเองขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับเรามั่นใจฤทธานุภาพของพระเจ้าพระเจ้าไม่มีผู้ใดเหมือน และเราปรารถนาครับทำตามพระทัยของพระเจ้าตามวิถีของพระองค์อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่ข้าพเจ้ามีความมั่นใจในฤทธานุภาพของพระเจ้าว่าไม่มีพระใดเหมือนพระองค์ในสักวันหนึ่งโลกจะมากราบกรานต่อพระองค์เจ้า และข้าแต่พระเจ้าในโลกนี้ขอพระองค์เจ้าให้ข้าพหลายมีความหิวกระหายมีความปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตตามวิถีของพระองค์เนื่องจากว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และดำเนินชีวิตอย่างงดงามต่อข้าพหลายความรักมั่นคงของพระองค์มีมากมายจริงๆขอผู้ช่วยข้าพหลายที่จะเข้าใจในความรักนี้และทำตามคำของพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจริญพรครับ